กันด้วยนะครับว่ามีคนขอให้ผมทำนะหนึ่งวันว่าทำอะไรบ้างในเกม Line Ranger นะครับ ก็อันนี้สำหรับผู้เล่นตั้งแต่ต้นยัน late เลยนะทำเหมือนกันนะครับ อันนี้นะ อ่า อย่างแรกเลยคือช่วงนี้ผมก็เอาจริงๆก็คือควรทำนะ ฟาร์มด่านพิเศษนี้ให้หมดเลยครับ ทุกอันนะยกเว้นไอ อ่าไอด่านนี้นะครับด่านนี้ไอหอะไรอะ ดาวของเหมืองแร่ไม่ต้องเอานะครับเอาแค่ด่านธาตุด่านธาตุเนี่ยเวลาผมเล่นผมจะฟาร์มเฉพาะต้นไม้เขียวชอุ่มกับ เอ่อห้ากับหกเออห้ากับหกแล้วถ้าเป็นไอด่านสิบปีครึ่งนี้ผมฟาร์มทุกด่านนะปกตินะครับ แล้วก็ กะโหลกหินอมตะจะฟาร์มทั้งหมดสี่ ห้า หกนะครับสาม สอง หนึ่งไม่ต้องนะครับแต่ถ้าไปไอดีใหม่ ฟาร์มด้วยก็ดีนะไอดีใหม่เพราะมันจะขาดนะแต่ว่าถ้าเป็น ไอ ดี กลางกลาง late แล้วอ่ะ มันไม่ต้องฟาร์มก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เลยนะที่จริง ไอ ดี ใหม่ก็ฟาร์มเหมือน ไอ ดี late game เลยก็ได้นะ แล้วก็ไอ้สามดาวก็ไปผลิตเอา <laughs> แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย ถ้าคนแนะนำก็ประมาณนี้สำหรับ stage พิเศษนะ หนึ่งวัน จริงก็ควรทำไอ้ อันนี้เคลียร์ให้หมดด้วยนะครับเนี่ยเคลียร์ สัปดาห์หนึ่งที่จริงก็ควรจะเคลียร์ให้หมดนะครับ อ่า อ่าถ้าแต่ละวันมีกิวอกิวอนี้เนี่ยมันจะมี วันพุธศุกร์อาทิตย์นะครับผม คือวันเว้นวันนั่นแหละนะครับกิวอนะครับตรงนี้นะกิวอ นี่ ผมก็ตีไปแล้วนะครับ แนะนำว่าให้ตีทุกครั้งนะมันจะได้แต้มกิลด้วยเนาะ แล้วก็ควรมาตี guild raid ให้หมดนะครับเนี่ย ใครอยากปั้นแบบจริงจังนะแนะนำว่าให้ตีหมดแล้วก็อย่าลืมมารับในอันนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีภารกิจกิลร่วมกันอยู่นะครับได้เยอะนะเนี่ยดูดิดูถ้าสมมุติไปถึงแปดร้อยเนี่ยมันได้ตั้ง สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับเยอะมากนะ แล้วก็ stage หลักนะ ถ้าเป็นไปได้ผมเอ่อ แนะนำว่าวันวันหนึ่งเนี่ยควรจะฟาร์มด่านยาก ครบหกนะ เออแต่ช่วงนี้ผมยุ่งผมก็เลยปล่อยมันนะทำแค่ quest หลักถ้าสมมติใครยุ่งไม่ต้องทำก็ได้นะใครอยากเวลไวอยากได้ของเยอะมาอัพตัวแนะนำว่าควรจะฟาร์มนะครับซึ่งผมเวลาส่วนใหญ่ผมจะฟาร์มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะเพราะว่าของมันเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ย เฉพาะแค่ลูกแก้วอะนะลูกแก้วมัน เนี่ยมันก็เหมือนกันนะเอาจริงๆถ้าฟาร์มหนึ่งถึงหกก็ได้ครบอะเอาจริงๆนะ ด่านแต่ละด่านต่างแค่ลูกแก้วนิดหน่อยนะ แนะนำว่าฟาร์มไปเลยนะหนึ่งถึงหกง่ายๆนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ทำ quest รายวันใช่ไหม ก็น่าจะ แล้วก็มาห้องทดลองเนาะ มารีกระดาน นะถ้าได้กระดานดีก็เล่นเลยนะครับอย่างนี้นะ เออ นี่ ปึ๊บ โอเค เหมาเลย ไม่เป็นไรนะ ผมมีได้เยอะ แล้วก็ ห้องทดลองเดือนนี้ผมเอาไปแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้เอาก็มาเอาได้ เออฮะ เดี๋ยวไว้ก่อน อ่า แล้วก็มา พี วี พี นะ แล้วผมตีแพ้ไปด้วยเนี่ย นี่นะ ตี พี วี พี แล้วก็ดูตาม quest รายวันได้เลยนะ ถ้าสมมติว่าคุณทำเสร็จพิเศษกับ stage หลักเสร็จแล้วอ่ะ คุณกดไปตาม quest รายวันได้เลยนะ ก็คือมัน มันจะพาคุณไปเองอ่ะ ตาม quest รายวันได้เลย ที่เหลือคุณได้ตามสบายละ ฟรีสไตล์ละ ถ้าคุณทำไอ้ด่าน stage หลัก หนึ่งถึงหก เสร็จใช่ไหม แล้วคุณก็มาทำ เอ่อ อะไรนะ ไอ้ด่านนรกอ่ะ แค่นั้นเลยครับ แค่นั้นก็คือจบนะครับ ที่เหลือคุณก็จัดสรรเองได้เลยนะครับ ว่าคุณอยากจะไปฟาร์มอะไรเพิ่ม แต่ส่วนถ้าแต่ละวันผมจะทำประมาณนั้นนะ เออ ถ้าทำเสร็จก็ออกเกมได้เลยนะครับ ถ้าทำเสร็จก็คือไม่มีอะไรละ เนี่ย ตี พี วี พี ให้ครบก็ได้นะครับเนี่ย แต่ถ้าขี้เกียจก็เอาไว้ดันช่วงวันศุกร์กับวันเสาร์ก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามีไฟก็ดันทุกวันได้เลยนะครับ ก็มันได้เพชรกิลด้วยนะ แล้วแต่นะ ว่าจะอันนี้แล้วแต่ส่วนตัวใครมันเลยนะครับ ว่าใครจะจัดสรรยังไงนะครับ คือถ้าไม่ได้ทำคลิปผมก็เล่นแค่ตาเดียวนะ ตาหนึ่งก็คือปล่อยบอทด้วยนะ บางครั้งก็ชนะ บางครั้งก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยปล่อยออโต้อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ไปตีเพื่อนเอานะ ถ้าขี้เกียจจริงๆก็ตีเพื่อนเอา ทำ quest อะโอ้โหโหไหวอยู่ไหวอยู่ว่าแต่ตึงอยู่เนี่ย บอลล็อกกับสล็อตนี่ combo โคตรตึงอะเรียบร้อยเอ้ยแล้วหลับ เรียบร้อยไปยาวๆ ถ้าเวลาเหลือที่จริงถ้าอยากปั้นไปอีกก็ไปไต่หอนะ เพราะว่าหอมันจะรีใช่ไหม แต่หอที่ผมไม่พูดถึงเพราะว่าหอมันอะ มันจะตันอยู่ครับ มันจะมีด่านที่แบบว่าทุกคนเล่นไม่ไหวอยู่นะครับ มันจะตันนะ เพราะงั้นผมเลยมองว่าไม่จำเป็นต้องแบบว่ารีบเล่นก็ได้ ของไม่หาย ของไม่หายไปไหนนะครับ รีบเล่นกับไม่รีบเล่นก็ไม่ต่างกัน ผมก็เลยไม่ได้พูดนะ แต่ว่าถ้าเป็น stage หลักหรือว่า stage พิเศษอย่างเงี้ย ถ้าไม่รีบเล่นมันต่างนะ เพราะว่ามันจะหายไปเลยนะ ของวันวันหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมดูแลหลาย ไอ ดี นะ คือได้ทำแค่ quest รายวันนี้ก็คือบุญแล้วนะครับ ก็คือแบบว่าดีแล้วอ่ะ คือถ้าไม่ <laughs> คือเขาเรียกว่าไงนะ ปกตินี่คือไม่ได้ทำด้วยซ้ำนะครับ เรียบร้อย เอ่อ น่าจะได้ ไป เอาจริง Ranger มันก็วนลูปนะ หนึ่งวันมันก็ทำอะไรไม่ได้เยอะมากนะ คือถ้าวันหนึ่งวันหนึ่งผมก็ทำประมาณนี้แหละ แล้วที่เหลือก็จัดการทุกคนก็สามารถจัดการตาม ตามอัธยาศัยของทุกคนได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะเกมเนี่ย อยู่ที่คุณพอใจหรือเปล่า ถ้าคุณไม่พอใจคุณก็รันต่อ ไปฟาร์มให้หมดเลยทุกด่าน อันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย ไป ให้ซ่อนเร้นด้วย ขออนุญาตเอาตัวกันบินด้วยนะครับ โอเคดีนะผมเอาตัวกันบินมา ไม่งั้นนี่สยอง โอ้โหกะจะยื้ออีกสักหน่อย โอ้ ซวย อย่างนี้ใครซวย โดนดัน ผมหลับช็อตนี้ ลาลาก่อน เรียบร้อยนะครับ แค่นี้พอประจำวันหนึ่งวันของผมทำอะไรบ้างก็ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าใครมีอะไรเสริมอีกก็ บอกมาได้นะ แต่ว่าอย่าลืมกดกระป๋องด้วยนะ ถ้าเวลาทำอ่ะ ถ้าทุกวันเลยนะครับ อย่าลืมกดกระป๋องนะ กระป๋อง เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะ ก็จะได้ทำแล้วก็ได้เวล เยอะๆด้วยนะครับ อืม อย่าลืมกันนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ